ทำคลิปให้ข้อความค่อยๆพิมพ์ และมีเสียงพิมพ์ดีดขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้ มาดูวิธีทำค่ะ
ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปใน CapCut จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าวิดีโอใหม่ และแตะเลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้ค่ะ เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าข้อความ และแตะเข้าไปตรง A บวกเพิ่มข้อความ พิมพ์ข้อความของเราเข้าไปได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นพิมพ์คำนี้แล้วกันค่ะ พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วอยากเปลี่ยนแบบอักษรหรือว่าอยากเปลี่ยนฟอนต์ แตะเข้าไปตรงคำว่าแบบอักษร และเลือกแบบอักษรที่ชอบได้เลย เลือกแบบอักษรได้แล้วตกแต่งข้อความเพิ่มเติมได้ค่ะ จากตัวอย่างที่เห็นค่ะ จะแตะเลือกตรงคำว่าสไตล์ และขอเลือกเป็นสีแดงแล้วกันค่ะ จะได้มองเห็นชัดเจน หลังจากที่เลือกได้แล้วให้แตะเข้าไปตรงคำว่าภาพเคลื่อนไหว และให้เลือกตรงขาเข้าค่ะ จากนั้นเลือกตรงคำว่าเครื่องพิมพ์ดีดค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนหาไม่เจอ แตะค้นหาตรงแว่นขยายได้เลย จะสังเกตเห็นว่าในส่วนของเครื่องพิมพ์ดีดค่ะ เรายังสามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ แตะเลือกได้เลย จากนั้นถ้าเราอยากจะปรับให้เร็วให้ช้าค่ะ เลื่อนปรับตรงแถบสีเขียวทางด้านล่างได้เลย เสร็จแล้วให้ติ๊กถูก อยากให้ข้อความของเราค่ะ อยู่จนจบคลิป มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า ข้อความระยะยาวค่ะ แตะเข้าไปได้เลย และข้อความนี้จะอยู่จนจบคลิปค่ะ จากนั้นให้กดลูกศรย้อนกลับ2ครั้งค่ะ แบบนี้ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าระบบเสียง และแตะเข้าไปตรงคำว่าเอฟเฟกต์เสียง และแตะเข้าไปตรงการค้นหาตรงนี้ พิมพ์คำว่าคีย์บอร์ด และแตะเลือกเสียงคีย์บอร์ดได้ตามใจชอบ หลังจากที่เราค่ะเลือกเสียงคีย์บอร์ดได้แล้ว จากนั้นลองกดเล่นดูค่ะ อยากให้เสียงคีย์บอร์ดและตัวอักษรบนแป้นพิมพ์ของเราค่ะหยุดพร้อมกัน ให้เพื่อนๆค่ะเลื่อนหาในส่วนของข้อความ สุดท้ายแบบนี้ และใช้คำสั่งแบ่งฉากค่ะเสียงคีย์บอร์ด และลบส่วนเกินออกได้เลย เสร็จแล้วลองมากดเล่นดูอีกครั้งค่ะ จากนั้นเพื่อนๆตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามใจชอบค่ะ เสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกเพื่อบันทึกและนำไปใช้งานได้เลย
เพียงแค่นี้เราก็จะได้คลิปพิมพ์ข้อความและมีเสียงพิมพ์ดีดขึ้นมาด้วย เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหน เม้นไว้ใต้คลิปนะคะ